สวัสดีครับ ผมนายสลัลธร เขตต์ปรุ รหัสนักศึกษา 1165104000107-8 จะมาทำกันในบทของ midterm นะครับ โดยข้อหนึ่งใหญ่ทั้งหมดก็คือผมจะมารวบกับข้อ 2.4 ครับ เพราะว่าจะมีการอธิบายอยู่ในโซนเดียวกันทั้งหมด ผมขอเริ่มจาก 2.2 นะครับ ก็คืออธิบาย use case diagram class diagram และ sequence diagram โดยปรับปรุงเพิ่มขึ้นจากเดิมเพื่อรองรับเงิน BTC และระยะเวลารวมไม่เกิน 10 นาทีเรามาเริ่มกันจาก 2.2.1 use case diagram ที่เรามีเพิ่มขึ้นมาคือ login เป็นของแอดมินนะครับ ปกติเราเป็น login รวมกัน แต่ว่านี้เราขอทำเป็น login ของแอดมินกับ login ของ user แล้วก็ในส่วนของอัตรา กำหนดอัตราแลกเปลี่ยนของ Bitcoin นะครับ ก็แอดมินสามารถทำได้อย่างเดียวนะครับ user ไม่สามารถทำได้ แล้วก็ก่อนจะเข้าไปกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนก็ให้เป็นเข้าไปที่ล็อกอินของแอดมินเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าได้ ในส่วนของ user ที่จะมีขึ้นมาก็คือฝากถอนของ Bitcoin แล้วก็แลกเปลี่ยนระหว่างไทยบาทเป็นบิตคอยน์แล้วก็บิตคอยน์เป็นไทยบาทนะครับ โดยก่อนจะเข้ามาทำพวกนี้ได้ก็ต้องล็อกอินของ User มาก่อน แล้วก็ตรวจสอบให้สำเร็จแล้วก็สามารถดูยอดเงินได้ตลอดเวลานะครับ ก็ที่เพิ่มมีจะมีตัวนี้ ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ต่อมาเป็นข้อ 2.2.2 Class Diagram ที่เรามีขึ้นมาในของ Class Diagram ก็จะมีในของค่าของ ATM ATM เราก็มี select ขึ้นมาใช้ Double แล้วก็ ในส่วนของ Account เราจะมีการ ตรวจสอบเรื่องเงินของ BTC ขึ้นมาอีกเราใช้ double เหมือนกัน แล้วก็ ฝากถอนที่ บอกไปข้างต้นเมื่อกี้ก็ฝากถอนเป็น double หมด แล้วก็ แลกเปลี่ยนไทยบาทเป็นบิตคอยน์แลกเปลี่ยนบิตคอยน์เป็นไทยบาทก็ใช้ double เหมือนกัน ก็ที่ปรับปรุงมาเพิ่มก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไป ในส่วนของ Sequence Diagram การกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเงินระหว่าง ไทยบาทเป็นไทยบาทและบิตคอยน์ การกำหนดก็จะ อันนี้ก็เป็นการกำหนดนะครับ ก็คือ แอดมินเข้าไป โดยใช้ user name และ password ไปยืนยันเป็นแอดมินปุ๊บ แล้วก็ยืนยันตัวตนสำเร็จ ก็จะไปหน้าของแอดมิน แล้วก็เลือกการ แลกเปลี่ยนค่า Bitcoin ครับ แล้วก็ได้รับคำสั่ง เป็นอัตรา Bitcoin ใหม่ แล้วก็ ใส่ค่าของ Bitcoin เข้าไปว่ามีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ อัปเดตค่า Bitcoin ไป แล้วก็ ยืนยันการอัปเดต แล้วก็แจ้งเตือนว่า บิตคอยน์ได้เปลี่ยนแปลงค่าแล้วเรียบร้อย ต่อมาก็จะเป็น 2.2.4 Sequence Diagram การตรวจสอบยอดเงินไทยบาทและ BTC ตรวจสอบยอดเงินนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้ คือ ของ User เข้าโดยใช้ รหัส แล้วก็ไอ้ เลขละเลขบัญชี ก็ เข้าไปตรวจสอบ ปุ๊บ ถ้าสำเร็จก็ส่งกลับมา ถ้า ไม่สำเร็จก็ส่งออกมาว่า failure นะครับ ถ้ายังสำเร็จก็จะมานี้ ก็ไปลองขอดู ยอดเงิน แล้วก็ การ แลกเปลี่ยนของไทยบาทและบิตคอยน์ ดูยอดเงินประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ส่งยอด กลับมา แล้วก็ โชว์ไทยบาทและบิตคอยน์ ว่าเหลือเท่าไหร่ครับ ต่อมา 2.2.5 คือการถอนเงิน ไทยบาทและบิตคอยน์ของ Sequence Diagram เราจะเริ่มจาก ของไทยบาทแล้วกันครับ คือ user ร้องขอถอนเงิน ก็ต้องตรวจสอบ บัญชีและรหัสผ่าน ถ้าสำเร็จก็ไปในส่วนของดูยอดเงิน ดูยอดเงินปุ๊บ ว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ แล้วก็ ดึงเงินออกมา แล้วก็อัปเดตเงินปัจจุบัน อัปเดตเงินที่ เงินปัจจุบัน เงินที่ก่อนถอนลบกับเงินที่ถอนไป แล้วก็ได้เงินสดออกมา แล้วก็ต่อไปก็คือการ ถอนเงินของ Bitcoin ก็ เหมือนกัน ตรวจสอบ แล้วก็ยิง แล้วก็ถ้าสำเร็จก็มาต่อ ดูเงิน Bitcoin มีเท่าไหร่ ตอนนี้มีเท่าไหร่ แล้วก็ ดึงเงินออกมา แล้วก็อัปเดตค่าเงิน แล้วก็ได้ Bitcoin ออกมานะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ 2.3 อธิบาย source code ในส่วน ที่ปรับปรุงโปรแกรมเพื่อรองรับ Bitcoin ระยะเวลาไม่เกิน 10 นาที มาเริ่ม 2.3.1 คือส่วนของการกำหนดเรท ส่วนของการกำหนดเรท เราใช้นี่ครับให้เป็น private setup exchange rate เราจะให้เป็น double นะครับ ปึ๊บ ในส่วนของตรวจสอบยอดเงิน ตรวจสอบยอดเงิน ตรวจสอบยอดเงิน ตรวจสอบยอดเงินก็ขึ้นมาประมาณนี้ครับว่า account get balance ของไทยบาทกับ account get BC balance นะครับ balance เงินที่เรากำหนดก็คือใช้ตัวนี้นะครับ เป็นbalance ธรรมดากับ balance Bitcoin นะครับ ใช้เป็น double ทั้งคู่ แล้วก็ balance เราจะกำหนดไว้ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ก็คือ ให้ ตัวนี้ตัว map เป็นตัวเก็บค่าว่า บัญชีไหนมีเงินเท่าไหร่ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มบัญชีได้ แล้วก็เพิ่ม จาก ส่วนของแอดมินที่สามารถเพิ่มบัญชีใหม่ได้ ต่อไปก็จะเป็น ถอนเงิน ถอนเงินฟังก์ชันก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ ถอนเงินเรา จะต้อง ดูว่า ไอ้ นี่ครับ deposit มันมี deposit ของเงินบาทแล้วก็ Bitcoin ครับ อันนี้คือฟังก์ชันของ Bitcoin ก็ คือ ถ้าเรา ถอนเงินแล้วเรามีตังค์พอเราก็จะขึ้น deposit successful แล้วก็ขึ้นโชว์ว่าเราเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ถ้า Bitcoin ของเรามีน้อยกว่าที่เราถอน มันก็จะขึ้นว่า invalid ประมาณนี้ครับ มาในส่วนของ การโชว์ การทำงานเนาะ แล้วก็ ในข้อที่1 ในข้อที่1นะครับ ให้เรา 1.1 เริ่มเปิดระบบ ก่อนเปิดระบบครับ ATM ต้องมีหัวข้อ ให้การกำหนดอัตราแลกเปลี่ยน ไทยบาทและ Bitcoin ก็ แต่ของเราจะขึ้นประมาณนี้ ครับ จากโจทย์ให้กำหนดเป็น 16,532 เมื่อเปิด ระบบ ATM โดยปกติสามารถตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเป็นไทยบาทและ BTC ได้ตามอัตราแลกเปลี่ยน ก็ เราเข้าของ user มาก่อน มี user หนึ่งเรากำหนดไว้ว่า 123456 แล้วก็ PIN คือ 1234 ครับ แล้วก็สามารถเช็ค balance ปึ๊บ ก็จะโชว์มาว่า บัญชีนี้ มีเงินปัจจุบันเท่าไหร่ แต่ถ้าเราฝากเงิน ของ Bitcoin เข้าไป ตอนนี้เป็น0นะครับ ก็จะเป็น ปึ๊บ ก็จะ ขึ้นมานะครับว่า Bitcoin มีเท่าไหร่ ก็จะขึ้นมาทั้งคู่ ปึ๊บเป็น เงินเท่านี้ครับ เมื่อเปิดระบบ ATM แล้วโดยปกติสามารถฝากและถอนเงินเป็นไทยแลนด์บาทและ Bitcoin ได้ตามอัตราแลกเปลี่ยนที่กำหนด เมื่อกี้คือฝากเงินแล้วนะครับ ก็ ฝากเงินไป 20 Bitcoin แล้วก็ถอนเงิน เรามาถอนเงินก็คือกด 5 เอาสัก 5 ปึ๊บ ก็จะลด Bitcoin จะลดมา 5 5 5 5 เหรียญนะครับ ต่อมาในส่วนของ 2.4 ให้สาธิตการทำงานทั้งหมดนะครับ ภายในเวลา ระยะเวลา 10 นาที ผมขอทำ อธิบายใหม่กันเลยแล้วกัน อันนี้คือ 16532 ในส่วนของ user เรามี user ที่เราสร้างไว้อยู่สอง user แล้วก็ รหัส admin อยู่ 1 รหัส อันนี้คือรหัสของ user คือ 1 2 4 5 6 เอ้ย 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 ปึ๊บ สามารถดูยอดเงินได้ สามารถ ฝากเงินได้ สามารถ ถอนเงินได้ ก็ ยอดเงินก็เหลือเท่านี้ สามารถ เมื่อกี้ 3 ไป ฝากเงิน Bitcoin ก็ ฝากเงิน Bitcoin ได้ สามารถถอนเงินบิตคอยน์ได้ เอาเป็น22ก็จะเหลือ200 200ถ้วน แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนระหว่างไทยบาทเป็นบิตคอยน์ได้ ต้องการแลกเปลี่ยนไป 5,000 ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ยตังค์เยอะต้องเอาสัก 30,000 ก็เงินก็จะลดลงประมาณหนึ่งครับ แล้วก็บิตคอยน์ที่ได้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็แลกเปลี่ยนบิตคอยน์เป็นไทยบาท ก็อันนี้ถ้ามากเกินไปที่เรามีไม่พอก็จะขึ้นประมาณนี้ ก็จะลดมาหนึ่งครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของแอดมิน รหัสก็คือแอดมินuser เป็นแอดมิน แล้วก็แอดมิน124อ่ะแอดมิน23ขอโทษครับแอดมินแอดมิน123สามารถดูบัญชีทั้งหมดได้ มีเงินเท่าไหร่ แล้วก็บัญชีชื่อเลขที่บัญชี มีเงิน แล้วมีบิตคอยน์เท่าไหร่ แล้วก็สามารถเพิ่มบัญชีใหม่ได้สมมติเลขบัญชีเป็น 1212121 นะครับ แล้วก็เป็น 12 12 เงินบัญชีมี 5,000 แต่ว่าเรายังไม่กำหนด ค่อยไปกำหนดในของส่วน user แล้วก็สามารถเซตค่าของเงิน Bitcoin ได้ ให้ Bitcoin rate เป็น 2,000 แล้วก็เข้ามาในส่วนของ user อีกรอบที่เราสร้างบัญชีใหม่ ก็เป็น 1212121 12 12 ก็ <coughs> ก็ ยอดเงินที่เรา ตั้งขึ้นมาก็คือ 5,000 สามารถ เหมือนปกติครับ ก็ฝากถอนได้ปกติ ประมาณนี้ครับ การทำงานทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ฝากถอน แลกเปลี่ยนเงินไทยบาทเป็นบิตคอยน์บิตคอยน์เป็นไทยบาทก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ